สวัสดีครับ ก่อนอื่นถามก่อนว่าใครในที่นี้คิดว่าตัวเองพูดไม่เก่งบ้าง หลายคนเลยเนาะนะครับพี่ก็เป็นคนหนึ่งนะครับขอใช้แทนคำว่าผมแล้วกันผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่พูดไม่เก่งมาก่อนวิชาสปีดหรือวิชาการพูดเนี่ยได้ดีด็อก นะครับเกรดดีคือเกือบตกนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เชื่อพระเจ้าเนี่ย ก็ได้รู้ว่าการพูด เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้คนน่ะมารู้จักพระเจ้าได้ พระเจ้าสามารถใช้คนที่พูดไม่เก่ง ให้พูดเรื่องราวของพระเจ้าได้ และ หลังจากนั้นนะครับมันเกิดเป็นภาระใจในการพูดเรื่องราวข่าวประเสริฐ หลังจากนั้นนะครับผมได้มีประสบการณ์ในการประกาศข่าวประเสริฐ กับคนแปลกหน้ามากมาย ทั้งคนรู้จักคนไม่รู้จักนะครับ เวลาที่ลงพื้นที่เนี่ยเราก็จะเจอคนไม่รู้จักมากมายนั่นก็คือเป็นภาระใจหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับที่จะมาเป็นคำพยานก็คือว่าการประกาศข่าวประเสริฐเป็นหน้าที่ของทุกคน ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องมีของ ถูกไหมครับไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องมีของประทานเรื่องการประกาศ เป็นหน้าที่ของทุกคนแล้ววันนี้จะมายกตัวอย่าง3ตัวอย่างสั้นๆนะครับในการประกาศข่าวประเสริฐโดยเฉพาะการประกาศข่าวประเสริฐกับคนในครอบครัวและเพื่อนๆนะครับ คนแรกนะครับก็คือป้าเพน ป้าเพนเป็นป้าของพี่นะครับซึ่งอยู่ที่บ้านเนี่ยจะเรียกแม่ จะเรียกแม่คือป้าทุกคนที่บ้านก็จะเรียกว่าแม่นะครับ คือแม่เพนเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งนะครับที่สมอง นอนพักฟื้นอยู่บ้านนะครับก็คือคนซ้ายนะครับ บ้านอยู่ตรงข้ามกันนะครับเวลาที่ออกไป ที่บ้านเขาเนี่ยเดินไปบ้านเขาก็จะมีโอกาสที่จะไปอธิษฐานนะครับไปพูดเรื่องราวของพระเยซูบ้างนะครับ แต่ว่าเคยถามว่าแม่เพนอยากรับพระเยซูไหมแม่เพนก็บอกยังตอนนั้นแม่เพนยังรู้ตัวอยู่นะครับ แล้ว มีช่วงหนึ่งนะครับเป็นเช้าวันหนึ่งวันธรรมดา ที่ผมเนี่ยจะไปให้ข้าวสุนัขที่บ้านแม่เพน แม่เพนก็บอก เตยฝากฮาเล่ด้วยนะลูก ฮาเล่ก็คือชื่อสุนัขนะครับ แล้วผมก็ไปที่เตียงถามว่าแม่เป็นไงบ้างแม่บอกว่าปวดหัวมากปวดหัวแบบอยากจะเอาความปวดนี้ออกจากหัวจริงๆผมรู้เลยว่า แม่เพนเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับ แล้วแม่เพนบอกว่าเตยเอามือมาวางที่หัวแม่หน่อยอธิษฐานให้แม่หน่อย ผมบอกว่า บอกอย่างนี้เลยนะครับบอกว่าแม่ แม่หลังจากนี้แล้วอ่ะแม่อยากไปอยู่ที่ไหนแม่เพนบอกว่า อยากไปอยู่กับพระเจ้า แล้วผมก็บอกงี้ว่าแม่ไม่อยากไปอยู่กับเทพเจ้าของแม่เหรอ คือ นึกออกไหมว่าเขาจะมีบางอย่างที่เขานับถืออยู่ผมก็บอกเขาเลยว่าแม่ไม่อยากไปอยู่เหรอ แม่เพนบอกว่าแม่ไม่อยากไปอยู่ร้อนๆแม่อยากอยู่เย็นๆ ผมก็บอกถ้าอยากอยู่เย็นๆแม่เพนต้องรับพระเจ้าวันนี้เลยนะครับ จากการที่จะไปให้ข้าวสุนัข กลายเป็นว่าเราให้ข่าวประเสริฐแล้ววันนั้นแม่เพนก็ต้อนรับพระเจ้า ผมเดินตรงข้ามบ้านกลับมาบ้านบอกแม่ ผมเองเนาะแม่เยเพนรับพระเจ้าแล้วนะ วันนั้นก็คือเราก็หว่านไว้นะครับหลังจากนั้นประมาณไม่กี่วันแม่เพนก็เสียชีวิตแล้วเรารู้แล้วว่าแม่เพนถึงจะทุกข์ทรมานบนโลกแต่ว่าเขาได้รู้จักพระเจ้านะครับคนต่อมานะครับก็คือแม่ของผมเองนะครับใช้เวลาอธิษฐานประมาณ20ปีแล้วรู้ว่า หนึ่งในภารกิจบนโลกนี้ที่เกิดขึ้นมาเนาะ เพื่อให้แม่ได้รับความรอดเพราะเราเป็นคนแรกของบ้านที่มาเชื่อพระเจ้าเราก็อยากให้แม่เราได้รับความรอดนะครับ อธิษฐานอยู่นานมากนะครับจนแม่ป่วยเป็นมะเร็งนะครับช่วงนั้นก็คือแม่กับแม่เพนป่วยใกล้ๆกันเลยนะครับ หลังจากนั้น เมื่อแม่ได้ เข้าโรงพยาบาลนะครับ ก็แต่ก่อนหน้านั้นก็คือแม่มีโอกาสได้ต้อนรับพระเจ้าแล้วนะครับเมื่อกลางปีที่แล้วและได้มาค่ายมาคริสตจักรมางานวันคริสต์มาสแต่แม่ยังไม่มีโอกาสที่จะแสดงตัวกับที่บ้านว่าเชื่อพระเจ้านะครับหลังจากนั้นเมื่อแม่ป่วยนอนโรงพยาบาลนะครับเป็นเวลา2 เดือนนะครับ ผมก็ได้บอกกับที่บ้านว่าถ้าใครจะมาเยี่ยม <coughs> ไม่ต้องสวดนะ แบบไม่ต้องสวดเพราะว่าแม่เชื่อพระเจ้าแล้วนะครับ ทุกวันที่จะ <coughs> แม่นอนนะครับเราก็ อธิษฐานให้แม่แล้วก็เปิดพระคัมภีร์แม่แล้วก็เปิดเพลงนมัสการให้แม่คือเอาทุกเม็ดเพราะว่าเรารู้ว่าทุกวินาทีมีค่า นะครับ จนวันที่ แม่จากไป วินาทีสุดท้ายของแม่เรารู้กันนะครับเพราะว่า แม่เนี่ยมีเครื่องวัดชีพจรเนาะและญาติก็อยู่หมดอยู่เต็มห้องเลยแล้วเรารู้ว่านี่คือวันเขาดาวของแม่นะคือวันที่14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ นาทีสุดท้ายผมก็ยืนยันว่าจะเปิดเพลงนมัสการพระเจ้า ให้แม่จนส่งแม่ไปอยู่กับพระเจ้านะครับ และเรารู้ว่าวันนั้นคือวันที่เราทำหน้าที่ลูกชายได้สำเร็จแล้วครับ โอเคนะครับตัดมานะครับก็คือโหมดของเพื่อนนะครับ บอกเลยว่า เพื่อนเนี่ยมี2คนตอนนี้ที่มาเชื่อพระเจ้านั่นก็คือพี่เจกับพี่แทนนะครับ พี่เจเนี่ยก็มาเชื่อหลายปีแล้วครับแล้วได้ผูกพันตัวอุทิศตัวเป็นสาวกนะครับมีการรับใช้อย่างเข้มแข็งนะครับอย่างเข้มข้นมากๆนะครับ แล้วอีกคนหนึ่งก็คือพี่แทนเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ คือผมอยากจะหนุนใจว่าคนที่ทำงานแล้ว นะครับคนที่โตแล้วประกาศเพื่อนไม่ได้ไม่มีอยู่จริง มีแต่เรายืนหยัดพอและก็สำแดงตัวพอหรือเปล่านะครับว่าเราเป็นคริสเตียนนะครับแล้ววันหนึ่งเมื่อเรายืนหยัดนะครับ พระเจ้า ก็จะเข้ามาทำงานโดยเวลาและวิธีการของพระองค์ นะครับและเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพี่แทนที่เพิ่งเชื่อพระเจ้านะครับก็มีประสบการณ์ในการพาคนมารู้จักพระเจ้านะครับ ขอรูปหน่อยครับ มีประสบการณ์ในการพาคนมารู้จักพระเจ้ามีประสบการณ์ในการนำคนรับเชื่อนะครับผมและสุดท้ายนี้ผมอยากหนุนใจกับพี่น้องว่าการประกาศข่าวประเสริฐกับคนใกล้ตัวและคนที่เรารักเนี่ย มันเป็นเหมือนการหยอดกระปุก ถามว่าการหยอดกระปุกเหรียญไหนทำให้กระปุกเต็ม คำตอบก็คือทุกเหรียญที่เราหยอด ทุกเหรียญที่เราหยอดเป็นเหมือนทุกการอธิษฐาน การประกาศการหว่านไปเรื่อยๆนะครับคนที่เรารักแม้แต่เพื่อนครอบครัวเนี่ยนะครับแล้ววันหนึ่งเมื่อกระปุกแห่งความเชื่อนั้นเต็มเนี่ย เขาจะเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เองนั่นคือเวลาของเขา และอยากหนุนใจกับคนที่ยังไม่เคยรู้จักพระเจ้านะครับอยากบอกว่าพระเยซูรักคุณ รักคุณมากๆแบบเฉพาะเจาะจงเลยนะ พระองค์ลงมาตายเพื่อไถ่บาปให้กับคุณ พระเยซูรักคุณขนาด ถ้ามีคุณคนเดียวบนโลกพระเยซูก็จะลงมาตายเพื่อคุณอยู่ดีแล้วอยากให้ทุกคนนะครับที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าเปิดใจยอมรับการช่วยเหลือจากพระองค์เพราะว่าไม่มีปัญหาไหนที่ใหญ่ไปกว่าพระหัตถ์ของพระองค์ และพระองค์จะช่วยเหลือคุณจากทุกปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคำพยานนะครับสำหรับเตยนะครับเตยอย่าเพิ่งไป เราอาจจะพูดไม่เก่งใช่ไหมครับแต่เราเชื่อว่าพระเจ้าใช้เราทุกคนได้ให้เป็นคนที่ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเอเมนไหมบางครั้งนะเรา เลือกที่จะไม่พูดแต่เชื่อไหมว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ประกาศเรื่องราวพระเจ้าหนึ่งคือเพิ่มความเชื่อในใจเราใช่ไหมครับแล้วก็ มันกำลังส่งผลต่อใครบางคนเสมอโดยที่เราไม่รู้ตัว พี่น้องอย่าปล่อยให้เรื่องราวดีๆที่เราได้รับอ่ะมันหยุดอยู่แค่ตัวเราเห็นไหมแต่เราจะเลือกที่จะประกาศพระนามพระเจ้าออกไปในโรมบทที่1ข้อ16บอกว่าเพราะข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐเพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอดพวกยิวก่อนแล้วก็ต่างชาติด้วยคือเราทั้งหลายที่ได้รับความรอดแล้วพี่น้องเราจะให้ข่าวประเสริฐความจริงของพระเจ้าไปสู่คนมากมายเห็นไหมเวลานี้มีใครไหมที่โอ้โหเราอยากจะเป็นคนนี้เลยที่ตั้งใจอยากจะประกาศพระเจ้าผ่านที่ทำงานของเราผ่านมหาลัยของเราผ่านสถาบันการศึกษาผ่านที่ที่เราอยู่ผ่านครอบครัวเราเอายืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนขึ้นดีกว่า มา ควรจะเป็นทุกคนจริงนะ <laughs> นะเราอธิษฐานเผื่อกันละกันดีไหมครับเตยนะเราอธิษฐานเผื่อน้องๆด้วยเวลานี้แล้วก็ตัวเราทุกคนที่จะเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อที่หว่านออกไปใน ที่อีกมากมายข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอพระเจ้าทรงโปรดอยู่กับเราเหล่านี้ด้วยทั้งหลายด้วยพระเจ้าที่พระเจ้าจะเพิ่มเติมความเชื่อในใจเราให้เราเป็นคนที่กล้าประกาศข่าวประเสริฐเรื่องเราความจริงของพระองค์ไปสู่คนอีกมากมายที่ยังไม่ได้เชื่อให้เขาได้มีโอกาสเปิดใจต้อนรับพระเยซูพระเจ้าผ่านชีวิตของเราที่ได้เรียนรู้จากพระองค์มีประสบการณ์กับพระองค์ขอให้เรากล้าพระเจ้าที่จะออกไปจากจุดที่เรายืนอยู่พระเจ้าเพื่อที่จะประกาศพระนามของพระองค์และเพื่อคนมากมายพระเจ้าที่เขาจะเห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำในชีวิตของเราทั้งหลายและเขาจะได้มีโอกาสเปิดใจต้อนรับพระเยซูเหมือนที่เราทั้งหลายได้เปิดใจต้อนรับพระองค์ในเวลานี้เราจึงอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน